สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของพนิพาทุกๆท่านนะคะ วันนี้พนิพาแววโคกสูง จะพารับชมที่ดินราคาถูกนะคะ เนื้อที่ สิบสี่ ไร่บ้านสามหลังนะคะ พร้อมกังหันลมแล้วก็ประปาต่อจากหมู่บ้านแล้วนะคะ ห่างหมู่บ้าน สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เป็นส่วนตัวมากล้อมรั้วรอบพื้นที่ทั้ง สิบสี่ ไร่นะคะ โซนข้างหน้า ห้า ไร่ จะเป็นบ้านสวนสามหลัง โซลาร์เซลล์สามารถเปิดแอร์แช่ตู้เย็น เปิดเสียบตู้เย็นได้นะคะ มีกังหันลม และอีก เก้า ไร่ด้านหลังจะเป็นโซนโคกหนองนานะคะ จะเป็นคลองไส้ไก่รอบแปลงและทำถนน รถยนต์วิ่งรอบแปลงได้เลยค่ะ แล้วเป็นส่วนตัวมาก สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็ เข้ามาวุ่นวายไม่ได้นะคะ เพราะว่าล้อมลวดหนามรอบแปลงแล้วค่ะ ราคายกแปลงสองล้านสามนะคะ คือทั้งบ้านสามหลัง ต้นไม้ที่ปลูกเป็นแล้วทั้งหมดล้อมลวดหนามประตูเหล็กนะคะ ที่นารวมเบ็ดเสร็จยอดเดียวค่ะ สองล้านสามสิบสี่ไร่บ้านสามหลังนะคะ ประปาไฟฟ้าครบค่ะ เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ เป็นโฉนดใบเดียว สิบสี่ ไร่เลยค่ะ อยู่ที่บ้านหนองแจง ตำบลบัลลังก์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ สวยมาก อากาศดีมาก แปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ถนนก็จะเป็นหินคุกนะคะ ห่างหมู่บ้าน สี่ร้อยห้าสิบ เมตร อ่า ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดถนนเชื่อมหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ โทรหาพัดได้เลย ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดแปดห้า เก้าศูนย์แปด นะคะ ทักเลยนะคะ พนิพาแววโคกสูงขายที่ดินนครราชสีมาราคาถูกค่ะ สนใจทักหาได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เราไปชมด้านในแปลงสวยๆกันเลยค่ะ นี่คือบริเวณด้านหน้านะคะ อันนี้หมู่บ้านนะคะที่อยู่ด้านหน้า สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ตอนนี้เป็นถนนหินคุกอยู่นะคะ ถนนเส้นนี้เชื่อมระหว่างบ้านหนองแจงไปบ้านดอนยาวนะคะ ตำบลบันลัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่แปลงนี้ดินดีมาก ถ้าดินไม่ดีต้นไม้คงไม่เขียวใช่ไหมคะ คือด้านหน้าก่อนนะคะ นี่คือด้านหน้าค่ะ มีต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ต้นมะยม ต้นทุเรียน ต้นขนุน ต้นมะม่วงนะคะ ชมพู่ สตรอเบอรี่ มีทุกอย่างนะคะ อ่า นี่คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าค่ะ แปลงที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ นี่คือถนนที่จะไปบ้านดอนยาวนะคะ ด้านกล้องเมื่อกี้คือบ้านหนองแจง ที่ดินแปลงนี้ขึ้นที่บ้านหนองแจงนะคะ มีมะละกอมีทุกอย่างเลย อ่า เดี๋ยวพัดจะพาชมด้านในนะคะ เราจะเปิดประตูนะคะ ให้ทุกอย่างค่ะ ทั้งหมดทั้งมวล มีประตูเหล็กรั้วรอบขอบชิดนะคะ ล้อมรั้วลวดหนามรอบแปลงเลยนะคะ ทั้ง สิบสี่ ไร่เลยค่ะ ใส่ทุกรูทุกเส้นเลยค่ะ ลวดหนาม เป็นส่วนตัวอากาศฟินมากค่ะ อ่า นี่ก็คือจะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ หลังใหญ่นะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องน้ำนะคะ ติดแอร์ แถมทั้งแอร์ ทุกอย่างให้ทั้งหมด ทั้งมวลในที่แปลงนี้นะคะ เจ้าของจะไม่เอากลับแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ เจ้าของคือคุณนายนะคะ แกมีสามีฝรั่งนะคะ แกฝรั่งจะกลับประเทศของแกนะคะ แกจำเป็นที่จะต้องขายขาดทุน ซึ่งแกรักมาก แกจะต้องกลับไปอยู่ต่างประเทศกับสามีนะคะ สวยมากค่ะ ราคาถูกมาก สองล้านสาม ยกแปลงนะคะ ไปโอนที่ดินไม่ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ ค่าใช้จ่ายค่าโอนภาษีทุกอย่าง เจ้าของออกให้ทั้งหมดนะคะ ต่อก๊อกน้ำรอบแปลงเลยนะคะ อ่านี่คือด้านหน้า ต้นไม้ปลูกเป็นแล้วนะคะ ติดแล้วนะคะ นี่หน้าถนนนะคะของเรา ห่างหมู่บ้าน สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ มีบ้านสามหลังนะคะ นี่คืออีกหลังหนึ่งค่ะ สไตล์นอร์ดิก สวยมากค่ะ แล้วก็มีกังหันลมด้วยนะคะ กังหันลมใหญ่มาก เป็นรูปประเทศไทยนะคะ ด้านหน้า ถ้ามีลมแรงก็จะหมุนรอบตัวนะคะ แล้วก็มีแท้งน้ำให้ด้วย คือปั๊มน้ำประปาขึ้นแท้งแล้วก็ปล่อยจากแท้งลงในบ้านนะคะ เพื่อใช้ในครัวเรือนนะคะ มีต้นทับทิม มีต้นองุ่น มีทุกอย่างเลยค่ะ มะเฟือง มะไฟนะคะ อ่านี่ก็คือหลังที่สอง หลังใหญ่เลย หลังที่สามเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ อ่ามีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องน้ำนะคะ มีแผงโซลาร์เซลล์พร้อมตู้เก็บไฟนะคะ สามารถเปิดแอร์ได้ทั้งคืน แล้วเสียบตู้เย็นทำกับข้าวได้ปกตินะคะ โซนสวนนะคะ อยู่ด้านหน้าประมาณ ห้า ไร่ ด้านหลังเป็นโคกหนองนาประมาณ เก้า ไร่ รวมทั้งหมด สิบสี่ ไร่นะคะ สนใจทักมาเลยนะคะ สวยมากค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด นะคะ หรือแอดไลน์ได้ตามเบอร์หมายเลขโทรศัพท์นะคะ เดินตามพัดมาค่ะ เมื่อกี้เราชมโซนบ้านแล้วเรามาชมโซนนาบ้างเนาะ ก็คือโซนนานะคะ ตามพัดมาเลยค่ะ โซนนาก่อนที่จะถึงโซนนาก็จะมีสวนมะพร้าวปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้เยอะมากค่ะ เยอะมากค่ะ โซนนานะคะ กังหันลม อากาศดีฟินมากเลยค่ะ เป็นส่วนตัวด้วยราคาเจ้าของขายขาดทุนนะคะ ที่สิบสี่ไร่นะคะ พร้อมบ้านอีกสามหลังนะคะสาธารณูปโภคครบน้ำประปา ไฟฟ้าครบนะคะนี่คือโซนด้านหลังนะคะ โซนด้านหลังจะเป็นคลองไส้ไก่รอบแปลงแล้วก็เป็น ทำถนนวิ่งรอบแปลงเลยค่ะทั้งหมดทั้งมวลในรั้วลวดหนามนี้เพราะว่าล้อมรั้วรอบแปลงที่ดินสิบสี่ไร่เลยค่ะ เจ้าของขายขาดทุนนะคะสองล้านสามยกแปลง ทุกอย่างในที่แปลงนี้ยกให้ทั้งหมดค่ะ จะไม่เอากลับแม้แต่ชิ้นเดียว ทั้งแอร์ทั้งสาธารณูปโภคทุกอย่างนะคะ นี่ถ่ายจากด้านในนะคะนี่คือโซนบ้านนะคะ ที่ดินถมเสมอถนนนะคะส่วนโซนสวนโซนบ้านค่ะ ส่วนโซนนาก็คือจะเป็นปกติเป็น ที่นา กลางนี่คือที่นาดินดีมากไม่มีเกลือนะคะ ไม่มีเกลือค่ะ สนใจทักหาพัดด่วนเลยนะคะเอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จค่ะ ไม่ติดภาระใดๆนะคะ คลองไส้ไก่ก็จะมีน้ำรอบแปลงเลยค่ะ รอบเลยน้ำไม่แห้งเป็นน้ำจืดนะคะมีปลาด้วยมีต้นข่าตะไคร้มีทุกอย่างปลูกกระทั่งขี้เหล็กนะคะมี แคนาค่ะ สนใจทักด่วนเลยนะคะพัฒนิภาแววโคกสูงขายที่ดินนครราชสีมาราคาถูกนะคะ สองล้านสามสิบสี่ไร่พร้อมบ้านสามหลัง โรงจอดรถโซลาร์เซลล์ประปาไฟฟ้า พืชผลที่ปลูกเป็นแล้วติดแล้วได้ผลแล้ว พร้อมที่นาดินดีนะคะไม่เป็นเกลือค่ะสนใจทักด่วนเลยนะคะคลิปนี้พัดขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ